ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา สอง ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ ห้า Robux ถึง สิบห้า Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปวิธีการไป Final Zone นะครับ คือเตรียมพร้อมก่อน Final Zone นั่นแหละนะครับ จากที่ทุกคนน่าจะรู้หรือไม่รู้นะครับ ผมจะบอกว่าวันศุกร์เวลาตีสามก็จะเป็นของวันเสาร์พอดี ซึ่งตัว อาร์ บี Battle เนี่ยจะปล่อยคลิปการแข่งขันครั้งสุดท้ายนะครับ ซึ่งการแข่งขันครั้งสุดท้ายเนี่ยอาจจะมีไอเทมฟรีที่เกี่ยวกับการโหวตให้เรารับแล้วนะครับ เท่ากับว่าช่วงแรกเนี่ยมันจะเป็นคลิปก่อนนะครับ ถ้าเกิด Final Boss จะมา มันก็จะมาวันอาทิตย์ตอนเวลาตีสามก็เป็นของวันจันทร์พอดีเนาะ อย่างแรกก็ให้เราลงมาตรงชั้นใต้ดินตรงนี้ก่อนนะครับ มาตรงคอนะ ก็คือผมจะทำคลิปเพิ่มเติมนั่นแหละนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมนั้นตกหล่นบางอย่างเนาะ ก็คือให้เรามาตรงจุดที่เราจะส่งบิตให้ มิสเตอร์ Boring Sword เนาะ ให้มาตรงแป้นนะครับ กดโค้ดตามที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ ก็โค้ดนี้จะสำคัญเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามันต้องใส่นั่นเองนะครับ ก็ใส่เพื่อทำการปลดล็อกตัวประตูที่เราจะไป Final นั่นเองนะครับ ก็ถ้าเกิดทุกคนนั้นใส่โค้ดตามที่ผมใส่แล้วกดตัวปุ่ม X เนี่ย ก็คือทุกคนจะขึ้นข้อความสีฟ้านะครับ ก็คือเรานั้นได้ทำการปลดล็อกตัวประตูที่จะไป Final Boss นั่นเองแล้วนะครับ ก็อย่างต่อมาเนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นไปก่อน อย่างต่อมานะครับ จะมีจุดหนึ่งนะครับที่ผมนั้นจะให้ทุกคนไปดูอยู่นะ ในคลิปเก่าผมได้ลืมให้ทุกคนดูนะครับ ก็มันจะเป็นไอเทมอีกชิ้นหนึ่งเนาะ ซึ่งถ้าเกิดเราใส่ไอเทมชิ้นนี้แล้วเนี่ย อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการไป Final Boss หรือว่า Boss Fight นะครับ ก็ให้ทุกคนตามผมมาได้เลยนะครับ อย่างแรกเนี่ย วิธีการที่เราจะไปดูไอเทมลับตรงนั้นเนี่ย ให้เราทำการกดใช้ตัวกระเป๋าแล้วก็ตัวรองเท้าบูทนะครับ เพื่อไป Auto Zone นั่นเองนะครับ ก็ให้เราทำการพุ่งไปเลยก็เมื่อเราลงมาแล้วเนี่ย ให้เรามาทางด้านขวานะครับ obby ตามผมเลย จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ obby หรอกนะ ก็คือมันจะเป็นการกระโดดข้ามนั่นแหละนะครับ แต่ผมจะเรียกรวมๆว่า obby เพราะว่ามันเป็นกับมันเป็นด่านกระโดดอะนะ ก็ให้กระโดดตามผมมาได้เลยนะ ก็เมื่อเรากระโดดมาทางนี้แล้วเนี่ยให้ทุกคนกระโดดไปตรงนี้นะครับ จุดนี้นะครับมันจะมีคำว่า punch อยู่นะครับ ซึ่งตัวไอเทมลับนะครับจะถูกขังไว้อยู่นะ วิธีการลับก็คือให้เรากดไปเรื่อยๆ จนกว่าตัวหลอดสีม่วงนะครับ จะขึ้นไปยังจุดสูงสุดเนาะ ซึ่งไอเทมลับชิ้นนี้ก็ยังเป็นความลับต่อไปนะครับ เพราะว่ายังไม่มีใครได้เลยนะ หรือใครได้แล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกผมมาได้เลยนะครับ อีกอย่างนะครับก็คือเราต้องเก็บพวกไอเทมลับ สอง ชิ้น ยู วี Flashlight แล้วก็ตัว Magnifying Glass อะไรสักอย่างนี่แหละ ซึ่งมันเป็นตัวแว่นขยายนั่นแหละครับ ก็สองไอเทมชิ้นนี้เนี่ยผมได้ทำการสอนไว้แล้วเนาะ สามารถไปดูใน playlist ช่องผมได้นะ ที่เกี่ยวกับ อาร์ บี Battle นะครับ ก็รวมๆก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ต่อมาเนี่ยเราก็รอแค่ Final Boss อย่างเดียวแล้วนะครับ ก็คลิปเพิ่มเติมวิธีการเตรียมพร้อมเพื่อไป Final Boss ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วย อย่าลืมเสื้อเข้ากลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจแล้วก็กดซื้อกิ่งด้วยสำหรับนี้ลาไปเพียงนี้แล้วครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจบนะครับ